วัสดีครับ วันนี้จัดเมนูตำบ่าเต้ดนะครับ เด้อส้มตำแบบสูตรใหม่ๆนะครับเนาะ ใส่มาม่า ใส่มาม่าครับไอ หอยเชอรี่นะครับ เด้อก็สูตรใหม่ครับสูตรใหม่อ้าวต่อไปผมตำเครื่องปรุงก่อนนะครับ เด้อกระเทียมพริกใส่ก่อน ต่อไปใส่ถั่วฝักยาวมะเขือส้มเนาะ ถั่วดินปูดองอืมกุ้งแห้งอืมน้ำปลาร้าใส่เลยนี่ผมจะเนี่ยน้ำปรุงก่อนนะครับ เด้อผงนัวใส่ให้น้อย ปลาใส่ให้น้อย จวด บ่าเต้ดใส่บอกพอดีก่อนนะครับ เด้อคลุกเข้าก่อนนะครับ เด้อมะนาวใส่ มักส้มก็ใส่นักๆครับ ต่อไปเอาหอยเชอรี่ใส่เลยนะครับคลุกเข้าก่อนเนาะอืมอืม ต่อไปใส่น้ำตาลให้น้อย อืมตาลทรายแดง เนี่ยน้ำซุปน้ำยำเขาเดี๋ยวผมไปกุ้นในอัน ในกะละมังเนาะเพราะมันนักมันนี่กินหลายคน โอเค ต่อไปน้ำซุปที่เขาตำโคกมาใส่เลยนะครับ เด้อกลน กลนเข้ากันนะครับ เด้อ ปรุงรสตามใจชอบหมออีหมอนี่กรึบๆนี่ ดอกหอยสลีดอก เด้อเด้อเด้อสูตรนี้เหมาะครับ <coughs> ดอกได้กินมะนาวแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เด้อมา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 วันนี้สุภาพหน่อยเจ๊ตะเกียบตะระตะหอยสลี อู้หูหูหู ปูก็มี ผักละมะคือ วัดปูดองก่อนอือหือ ปูดองกับหอย อือหือ มะการันตี หอยหมดก็เฮ้ย อืมมาม่าก็ปึ้ม เนาะ มาม่าผสมมาม่า อืม อืมเขาข้าวเฮ้ย มันหอมมาม่า อืมต้องลองทำนะครับเรื่อง โอ้สามห้านักดู โอ้โห หอยเชอรี่ก็กรุบกรุบกรุบครับ เนาะ โอ้ เนาะ อืมเขาท่าเขาท่า สูตรนี้เหมาะได้ครับอืม โอ้บรรยากาศอะฝนถ้าจะตกบดบดมืดๆอ่ะ ต้องใส่เข้ากันแล้วมาม่ามันตึกอิ่มเนาะ เฮ้ย เผ็ดเหรอ เนาะ เงาจุ่มลำ อ่า อ่า คล้ายๆยำนะครับเหมาะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆส้ม อืม คนอ้วนนี่รสแบบนี้คือนี่ เออ ชอบกินผักเนาะ ข้อเผ็ดแก่ครับ อืม การันตีครับ สุดยอดผ่าน